ทุกคนรู้จักเกม Apex Legends กันไหมครับ Apex Legends เป็นเกมจาก EA Electronic Arts ครับ โดย Apex Legends เป็นเกมที่เนื้อเรื่องต่อจาก Titanfall 2 โดยเป็นเนื้อเรื่อง 30 ปีให้หลังจากสงคราม Frontier War ใน Titanfall 2 ครับ โดยตัวละครที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ เป็นตัวละครที่เร็วที่สุดในจักรวาล Apex Legends ครับ และชื่อในสนามแข่งของเขาคือ Octane The High Speed Daredevil Octane หรือชื่อจริงคือ Octavio Silva อายุ 26 ปี ดาวบ้านเกิด ซามาเต้ Octane เป็นตัวละครที่ถูกจัดอยู่ในสาย Skirmisher มี skill กดคือ Stim เมื่อกดแล้ว Octane จะเลือดลดไป 25%แต่สามารถวิ่งได้เร็วขึ้นมากๆครับ Passive Skill ของ Octane เพิ่มเลือดอัตโนมัติเมื่อไม่โดนโจมตี และ Ultimate Skill ปา Launch Pad หรือถ้าเรียกง่ายๆ ในภาษาบ้านเราก็คือปาแทมโปลีนออกไป และเมื่อเราโดดแทมโปลีนไปแล้ว สามารถ double jump ได้อีกหนึ่งครั้งครับ Octane เป็นลูกชายของ CEO Silva Pharmaceutical โดยตามเนื้อเรื่องแล้ว Octane เป็นคนที่ขี้เบื่อมากๆครับ ด้วยความที่เขาเป็นลูกคนรวยที่ไม่มีอะไรจะทำครับทำให้วันหนึ่ง Octane ที่รู้สึกเบื่อมากๆ ถึงแม้เขาจะเบื่อเกือบทุกวันอยู่แล้วก็ตามครับ คิดสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง ด้วยการแสดงผาดโผนท้าทายความตายครับ และโพสต์วิดีโอลง Holovid ของพวกเขาให้แฟนๆดูครับ Holovid ในเกมนี้ ถ้าให้เราเข้าใจง่ายๆ ก็คือวิดีโอลงโซเชียลมีเดียครับ Octane เขาได้ตัดสินใจที่จะสร้างสถิติใหม่ของเขา ด้วยการยิงตัวเองข้ามเส้นชัย โดยใช้ระเบิดมือครับ และในขณะที่เขาทดสอบมาหลายชั่วโมง ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่พอถึงตอนที่เริ่มแสดงจริงๆกลับเกิดอุบัติเหตุใหญ่กับขาของเขาครับ หลังจบโชว์ แพทย์ได้เข้ามาแจ้งอาการบาดเจ็บที่ขาของเขา และหลายคนก็คงจะคิดว่า นี่จะเป็นวันที่ความบ้าระห่ำของเขาได้สิ้นสุดลงครับ แต่นั่นไม่ใช่เลยกับ Octane ครับ เขาได้ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าอย่าง AJ Shea หรือ Lifeline ครับ อีกหนึ่ง legend ในจักรวาลเกมนี้ครับ ซึ่ง Lifeline นั้นได้ออกคำสั่งให้เปลี่ยนขาของ Octane ให้กลายเป็นขา Bionic ครับทำให้ Octane ตัดสินใจที่จะแสดงโลดโผนเสี่ยงตายในโลกออนไลน์ต่อครับ และนั่นทำให้ Lifeline รู้สึกผิดที่ออกคำสั่งให้เปลี่ยนขาของ Octane ให้เป็นขา Bionic ครับ ต่อมาไม่นาน Octane ได้ตัดสินใจแล้วว่า การแสดงโลดโผนเสี่ยงตายในโลกออนไลน์นั้น เป็นแค่กิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ และไม่สามารถเรียกอะดรีนาลีนของเขาออกมาได้เพียงพอแล้ว เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วม Epic Game เพื่อที่จะเรียกอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านขั้นสุดยอดให้เขาได้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Octane เท่าที่ผมหามาได้ครับ ถ้าทุกๆคนมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
Remember we rose to fall.